สวัสดีค่ะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์ค่ะ มาต่อกันที่ อี พี สอง ของปอมมี่นะคะ ว่าปอมมี่กว่าจะมาเป็นปอมมี่นั้นนะคะทำไมถึงแบบว่ามาเป็นนักพยากรณ์ได้นะคะ อย่าลืมแบบ มารู้จักกันนะคะ <laughs> ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามานะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามแม่หมอปอมมี่ไว้ด้วยค่ะนะคะ ปอมมี่จะบอกก่อนค่ะว่าตัวปอมมี่เองนะคะ ก่อนหน้านี้ที่บอกไปแล้วใน อี พี แรกนะคะ ว่ากว่าจะมาเป็นปอมมี่นั้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ จริงๆแล้วปอมก็คือพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งค่ะ ที่แบบอยากหางานทำเพิ่ม อยากหารายได้เพิ่มนะคะ และอยู่ดีๆนะคะ เราก็ได้มาก้าวเข้าสู่วงการการเป็นนักพยากรณ์หรือว่าหมอดูนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็งงๆว่าเรามาทำตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะ เราก็แบบได้ดูดวงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนณปัจจุบันนี้นะคะ ปอมมี่ก็จะมีในเรื่องราวของการดูฮวงจุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็มีการเปิดสอนไพ่พระพิฆเนศด้วยนะคะ มากไปกว่านั้นเนี่ย ปอมมี่ดูดวงด้วยโดมิโนด้วยนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามีหลายๆศาสตร์มากๆเลย อย่างตอนนี้ที่ปอมเรียนเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของการพยากรณ์แบบโหราศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของยามพายกระซิบนะคะ การจับยามนะคะ ทักษะมหายุคนะคะ ไม่ใช่ทักษะมหายุคต้องบอกว่าทักษะดวงยามเทวดานะคะ แล้วก็มีในเรื่องราวของแบบเอ่อเจ็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการแบบต่อยอดในเรื่องราวของการพยากรณ์ของปอมนั่นเองนะคะ แต่จะบอกว่าทุกศาสตร์มีความแม่นยำมากๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ปอมมี่ก็ใช้ทุกอย่างมาผสมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่โดมิโน ทักษะดวงยามเทวดานะคะ หรือว่าการดูฮวงจุ้ยนะคะ ก็นำมาปรับใช้กับตัวเองในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการการพยากรณ์นะคะ หรือว่าการแนะนำนะคะ ลูกคงลูกค้านะคะ ที่เข้ามา ปอมมี่ก็จะมี guideline มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ให้เสมอเลยนะคะ หากใครที่อยากติดตามผลงานของปอมมี่นะคะ ก็สามารถที่จะไปกดไลค์กดติดตามได้นะคะ ในแฟนเพจ Facebook นะคะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์เลยนะคะ search ว่าแม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์นะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ เจอหน้าตาแบบปอมมี่แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าการที่ปอมสอนไพ่พระพิฆเนศนะคะ ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเกิดจากความศรัทธาที่ปอมมีกับองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะคะ ที่เก็บสะสมมาระยะเวลาประมาณ ห้า ปีนะคะ ที่เป็นนักพยากรณ์มาในการดูดวงนะคะ ก็นำมาทำเป็นหนังสือคู่มือการเรียนการสอนไพ่พระพิฆเนศที่ปอมมี่เปิดสอนนั่นเองนะคะ หากใครที่อยากจะเรียนนะคะ หรือว่าอยากจะหาอาชีพเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าชอบนะคะ ในการพยากรณ์นะคะ หรือว่าหลงรักไพ่ปู่พระพิฆเนศองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ก็สามารถที่จะมา ลงทะเบียนเรียนได้นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ ปอมมี่ก็มีเปิดคอร์สที่แบบเรียนแล้วเจอตัวกันด้วยนะคะ ใครที่อยากจะเรียนนะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีปอมมี่ตอบให้นะคะ <laughs> ก็มาเรียนได้นะ การที่ปอม สอนนะคะ ต้องบอกว่าจะเป็นสไตล์ของปอมมี่นะคะ ก็คือเราสอนจากประสบการณ์จริงนะ ที่ปอมมี่ใช้งานจริงๆนะคะ ก็ถ่ายทอดไปกับทุกๆท่านที่ได้มาเรียนนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปพยากรณ์นะคะ แก้ไขช่วยเหลือผู้คนอื่นได้นะคะ บางคนเนี่ยตอนช่วงโควิดนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีงานเนาะ ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้นะคะ พี่เขาตัดสินใจที่จะลงทะเบียนเรียนกับปอมมี่นะคะ ตอนที่ปอมเรียนตอนนั้นก็คือแบบมีทั้งไพ่และตำรานะคะ แล้วก็ค่าเรียนอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย จะบอกว่าคุ้มมากๆ เพราะว่าในช่วงของสัปดาห์แรกหรือว่าเดือนแรกที่พี่เขาเรียนไปเนี่ยนะคะ เขาก็สามารถที่จะไป ทำแบบต่อยอดธุรกิจของเขาได้นะคะ ก็เอาไปร่วมกับการทำธุรกิจของตัวเขาไปพยากรณ์ลูกค้าเพิ่มเป็นอาชีพเสริมอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็มีรายได้เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปอมมี่จะบอกว่าการที่เราดูดวงเนี่ยปอมก็ไม่ได้อยากให้คุณไปเรียกเงินเขาแพงๆหรืออะไรแบบนี้เนาะนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือการที่เราดูดวงแบบนี้มันก็เป็นการช่วยคนในในในแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าการที่เราเก็บค่าครูนะคะ ก็คือนำไปทำบุญนะคะ หรือว่านำไปแบบเลี้ยงชีพด้วยทำบุญด้วยนะคะ แบ่งบุญกัน แล้วก็แต่ละคนมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเก็บค่าครูคุณมาเนี่ย คุณเอ่อปอมมี่ก็จะเป็นคนที่ทำบุญเสมอนะคะ แล้วปอมก็จะสอนคนที่เรียนกับปอมนะคะ ว่าให้เราแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนนะคะ ก็คือค่าเลี้ยงเลี้ยงชีพของเรานะคะ ส่วนที่สองก็คือการไปทำบุญ ส่วนที่สามก็คือการที่เราก็ต้องให้ผู้มีพระคุณพ่อแม่เราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็คือแบ่งออกให้ชัดเจน แต่ว่าไม่ใช่ถึงกับขนาดว่าเอ่อต้องแบบ ฟิกอะไรขนาดนั้นเนาะ ต้องบอกว่าปอมมี่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ทำบุญเรื่อยๆสม่ำเสมอนะคะ ห้าบาท สิบบาท หนึ่ง ไม่เคยทำหนึ่งบาท หนึ่งบาทก็อาจจะแบบหยอดตู้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ห้าบาท สิบบาทก็ทำไปเรื่อยๆ สะสมบุญไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลาที่เราสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปอมก็จะบอกว่าให้เราอ่ะส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการขอขมากรรมกัน จะได้ไม่ติดกรรมกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับต่างๆที่ปอมมี่จะสอนให้ทุกคนที่มาเรียนกับปอมว่าเอ่อการการก่อนที่เราจะพยากรณ์เราจะต้องไหว้ครูยังไงนะคะ หากใครที่เรียนแล้วเนี่ยปอมก็จะมีแนะนำว่าควรทำพานครูยังไงอะไรแบบนี้นะคะ เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ปอมมี่ทำกับตัวเองใช้กับตัวเอง แล้วก็บอกกับทุกคนที่มาเรียนนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เดินในแนวทางที่ถูกต้องเนาะนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าการพยากรณ์มีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของศาสตร์ไพ่นะคะ หรือว่า ศาสตร์ต่างๆก็ตามเนี่ย คือแต่ละศาสตร์มีเสน่ห์เป็นของตัวเองมากๆเลย แล้วปอมมี่จะบอกว่าใครที่เรียนไพ่กับปอมมี่จะสามารถอ่านไพ่ได้ทั่วโลกจริงๆ อันนี้ไม่ได้โม้นะทุกคน เพราะว่าปอมมี่จะใส่เคล็ดลับลงไปค่ะ ว่าเราพยากรณ์จากอะไรนะคะ ดูจากอะไร ทำไมถึงทายได้ ทำไมถึงพยากรณ์ได้ แล้วทำไมไพ่ถึงแม่นมากอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะเป็นเคล็ดที่ปอมมาใส่ไว้ให้กับทุกคนจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็อาจารย์ทั้ง โลกที่มองไม่เห็นและโลกที่เห็นนะคะ ก็คืออาจารย์มนุษย์แล้วก็อาจารย์ที่เป็นในโลกทิพย์นั่นเองนะ นั่นหมายความว่าเราก็ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาจารย์กิ่งฟ้า อาจารย์เทวา อาจารย์นุ อาจารย์พี่หมิวนะคะ ก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณมากๆจริงๆกับทุกๆแบบที่ให้ความรู้ปอมมี่มานะคะ แล้วปอมมี่ก็นำมาใช้จริงๆ แล้วก็พยากรณ์จริงๆ แล้วก็นำมาสอนให้กับคนอื่นจริงๆนะคะ แล้วส่วนปอมเองอ่ะก็อยากให้ทุกคนนำไปต่อยอดนะคะให้ได้นะคะ เพราะว่าการที่เราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่มีใครอยากหยุดอยู่กับที่เนาะ เพราะฉะนั้นตัวเราเองค่ะ ก็ต้องพัฒนาต่อยอดตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งตัวปอมมี่เองเนี่ยก็เป็นทั้งนักพยากรณ์นะคะ เป็นทั้งแม่ค้านะคะ คือเป็นแม่ค้าหมายถึงปอมมี่ทำทุกอย่างที่ทำได้ เช่นขายของอะไรแบบเนี้ยที่ทำได้คือปอมมี่ทำนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยงกับการที่จะแบบทำนั่นทำนี่ทำนู่นนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยปอมมี่ก็จะมีรายการที่ออกนั่นก็คือรายการบ้านโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็จะมีแบบ เอ่อไลฟ์ในช่วงของแฟนเพจ Facebook ของตัวเองบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะจัดสรรปันส่วนในส่วนของตรงนี้เนี่ย เพื่อที่เป็นการพัฒนาต่อยอดตัวเราเองนะคะ แล้วก็เป็นในช่องทางของ YouTube ด้วยที่ปอมมี่ก็พยายามอัดคลิปนะคะ พยายามแบบเออคิดคอนเทนต์ว่าอยากจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมที่มาติดตามปอมมี่เนี่ยได้รับความรู้หรือว่าได้รับเกร็ดอะไรไปบ้างนะคะ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตตัวเองนะคะ หรือว่าใครที่แบบติดตามเราเอาแบบวิธีการใช้ชีวิตของเราไปใช้บ้าง หรือว่าเอ้ยเอ้ยปอมมี่ทำแบบนี้มันดี เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมาเป็นแบบ guideline ให้กับทุกคนได้นะคะ ก็ยินดีที่จะแบบบอกกับทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยปอมมี่ก็จะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการพยากรณ์ไพ่นะคะ มาบอกกับทุกท่านบ้างนะคะ เผื่อว่าจะมีประโยชน์นะคะ กับทุกๆท่านที่ได้มาชมปอมมี่นะ เอาเป็นว่ามีอะไรดีๆก็จะมาบอกกันละกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะติดตามผลงานเป็นการส่วนตัวนะคะ หรือว่าจะอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ย ก็สามารถที่จะทักในแฟนเพจ Facebook นะคะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์ได้เลยนะคะ ก็จะได้พูดคุยกันนะคะ หรือว่าติดขัดปัญหาอะไรยังไงนะคะ อยากจะให้เราช่วยเหลืออะไร หรือว่าอยากที่จะมีทางออกอะไรนะคะ ก็ปรึกษากันได้นะคะ แล้วจริงๆการที่ทุกท่านที่เป็นนักพยากรณ์เนี่ย ต้องบอกว่าทุกคนก็จะมีความเก่งที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะ ก็ต้องหา เขาเรียกว่าหาลุคตัวเอง หาแนวทางของตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นความโชคดีของปอมมี่นะ เพราะว่าอาจารย์กิ่งฟ้าที่ปอมเรียนไพ่พระพิฆเนศมาเนี่ย ก็จะมีแบบ guideline ให้ว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีสไตล์เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเออจริงนะคะ แล้วก็เอามาใช้ได้จริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ปอมมี่จะเน้นแล้วก็จะคิดไว้กับตัวเองเสมอนะคะ ในทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักพยากรณ์ เป็นแม่ค้านะคะ เป็น เป็นคน เอ่อ มี เป็น เขาเรียกอะไร บางคนมีแฟนก็บอกเป็นภรรยา เป็นลูกเป็นแม่เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะปอมมี่จะทำแบบนี้เสมอนั่นก็คือความจริงใจนะคะปอมมี่จะใส่ทุกความจริงใจลงไปไม่ว่าปอมมี่จะทำอะไรจะทำออกไปด้วยใจนะคะซึ่งคอนเทนต์ของปอมมี่เองเนี่ยคติประจำตัวเลยก็คือทำด้วยใจอะไรก็ออกมาดีนะคะเพราะว่าไม่ว่าเราจะใส่ใจทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผลลัพธ์มันออกมาดีเสมอนะคะเมื่อเราทำทุกอย่างด้วยใจที่เราอยากเป็นผู้ให้ด้วยใจที่เรารักด้วยใจที่เราชอบนะคะมันจะมีความฟูในหัวใจมากๆเลยตรงนี้เนี่ยปอมมี่ก็จะเน้นตรงนี้ไว้เลยค่ะว่าทำด้วยใจอะไรก็ออกมาดีนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะเมื่อเราใส่ใจเราให้ใจไปเนี่ยเราก็มักที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาเช่นกันนะคะเพราะว่าความจริงใจนะคะทุกคนจะรับรู้ได้ไม่ว่าจะเป็นการพูดการคุยการพิมพ์นะคะหรือว่าการแสดงออกต่างๆทุกคนจะรับรู้ได้ว่าแม่ค้าร้านนี้จริงใจหมอดูคนนี้จริงใจเมียคนนี้จริงใจลูกคนนี้จริงใจแม่คนนี้จริงใจนะคะมันเป็นความรักหรือว่ามันเป็นความที่เราแสดงออกไปด้วยใจอะนะปอมมี่จะนำเคล็ดลับตรงนี้มาใช้กับตัวเองเสมอเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะปอมมี่ก็จะมาเมาท์มอยพูดคุยกับทุกๆท่านนะคะจะได้เป็นการรู้จักปอมมี่มากขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเทคนิคการอ่านไพ่การพยากรณ์ไพ่อะไรยังไงนั้นอย่าลืมฝากกดติดตามปอมมี่ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ